สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโตนะครับผมอยู่กับผมตุลุนะครับ เช่นเคย วันนี้มีเมนูดีๆ มานำเสนอ ชื่อว่านะครับ Cocoa Strawberry นะครับอ่าเราจะมีโกโก้นะครับ Coffman อ่าขนาด ห้าร้อย กรัม หนึ่งถุงสตรอเบอรี่นะครับ ของโปโมนาแล้วก็นมสดนมข้นหวานอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เราจะทำโกโก้ก่อน โกโก้เราจะใช้อยู่ประมาณ สอง ช้อนชานะครับ ละลายน้ำร้อนนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะฮะเราละลายตัวโกโก้ก่อนเลย เสร็จแล้วเราใส่นมข้นหวานครับเข้าไป ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ชิบชิบ นะฮะ ยี่สิบมิลลิลิตร คนให้ละลายครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะวางไว้ก่อน เดี๋ยวเรามา ใส่สตรอเบอรี่ครับ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ หรือประมาณ ห้าสิบ กรัมนะครับ ใส่น้ำแข็งครับเข้าไป เราจะแต่งข้างๆนิดนึงนะฮะ เคลือบช็อกโกแลตหน่อย กดแทนครับ เราจะเทนมลงไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ เราราด นะฮะโกโก้ลงไป นะฮะ มันจะค่อยๆเข้าหากับนมนะครับ แบบนี้อ่ะ เราจะทำการปั่นฟองนมเย็นนะครับ พอนมเริ่มเนียนมันวาวนะครับ เราก็ทำการหยุดได้เลยครับ เทฟองลงไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทิปเด็ดตาโตนะครับผม ทิปเด็ดในตาโตในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการรังสรรค์เมนูนะครับ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งต้องโกโก้นะครับ สดชื่นแน่นอนนะครับ ลองไปทำดูผสานกับสตรอเบอรี่นมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ พวกเราได้ใหม่ทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับผม สวัสดีครับ